ก็เป็นว่าวันนี้มาคุยเรื่องกรรมฐานเบื้องต้น ก่อนที่จะภาวนา หรือว่ารู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออกจะว่าตั้งแต่เริ่มต้นไปได้ ก่อนภาวนาต่างๆขอให้ทำตามนี้ ให้พิจารณาก่อน คิดถึงความจริงของการเกิด ที่ว่าการเกิดมันเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกนี้เป็นอนิจจังคือหนึ่งไม่เที่ยง คำว่าไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีการทรงตัว ขั้นแรกของที่เกิดมาแล้วเป็นของใหม่ ต่อไปก็เก่าไปทีละน้อยแต่น้อย ในที่สุดก็พัง ในเมื่อโลกไม่เที่ยงเราคิดว่าเที่ยง สิ่งที่เราคิดว่าเที่ยงมันไม่เที่ยงความทุกข์ก็เกิด ก็ต้องการให้มันเที่ยง ในที่สุดเรากับมันก็ต่างคนต่างพัง แล้วว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีความดี เพราะมีแต่ความทุกข์ ความหิวเป็นทุกข์ ความกระหายเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ในเมื่อความทุกข์มันมีอย่างนี้ เราก็ไม่น่าจะมาเกิดอีก การที่เราจะไม่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะอาศัยหนึ่งทานสองศีลสามภาวนา อันดับแรก บุญที่ส่งผลเราให้ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เราหวังนิพพานก็หนึ่งทาน ทานการให้เป็นการตัดโลภะความโลภ สองศีลตัดโทสะความโกรธ สามภาวนาตัดโมหะความหลง แล้วก็จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอไปนิพพาน เอาแค่นี้ก่อนนะใหม่ๆนะ แล้วหลังจากนั้นไปขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ก็ดีทำภาวนาก็ตาม จะไม่ทรงตัวนานนัก จากประเดี๋ยวเดียวจิตก็จะเลื่อนไปไปคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาของนักฝึกใหม่ ใหม่หรือเก่าก็เหมือนกันนะ เมื่อรู้ตัวว่าจิตจิตเลื่อนไปมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาครอบงำ รู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่หายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกรู้อยู่ เข้าหรือยาวรู้อยู่สั้นออกสั้นหรือออกยาวรู้อยู่ เพื่อรวมความว่า ถึงแม้จะมีเวลาเล็กน้อย ก็ให้พอใจกับจิตทรงตัว ทีนี้การเจริญกรรมฐาน อย่าใช้เวลาให้นานเกินไป ข้อสำคัญก็มีว่าอันดับแรกถ้าเป็นขณิกะสมาธิก็ดี สมาธิเล็กน้อยจะทรงตัวไม่ได้นาน ถ้าใครเขาคุยไว้ว่าเวลานานดีก็อย่าเชื่อเขา ให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดี เราทำเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีก็ควรจะพอใจ ว่าขณะใดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี ขณะนั้นจิตไม่คิดเรื่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลส ทีนี้คำภาวนาควรจะว่าอย่างไง คำภาวนานี่ไม่จำกัดในการฝึกเบื้องต้น แต่โดยมากพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายมักจะแนะนำ ให้ภาวนาว่าพุทโธ เพราะพุทโธนี่เป็นชื่อพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติมีความสำคัญมาก หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ หรือว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้คือต้องการจิตเป็นสมาธิ ต่อมาสมาธิสูงขึ้น ถ้าเรียกว่าอุปจารสมาธิ ตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจ ตอนนี้ต้องระวัง ในช่วงนี้เราต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีอารมณ์ชุ่มชื่นมีอารมณ์สว่างมีจิตเป็นสุข ถ้าไม่อยากเลิกแต่ถึงเวลาควรพักไม่พัก ทำเรื่อยไปไม่ช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท คือเขาบอกว่าเจริญกรรมฐานนั้นเป็นบ้าบ้าตรงนี้นะ ไม่ใช่กรรมฐานทำให้เราบ้าเราอยากบ้าเอง ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญ ถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืน ถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่า อย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้น ถือว่าอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌาน ต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌาน จิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ห้าอย่างคือหนึ่งวิตก นึกว่าเราจะภาวนา นึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออก สองวิจาร รู้ว่าภาวนา หายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้น สามปีติ ความอิ่มใจ สี่สุขมีความสุขสันต์หรรษาอย่างมาก แล้วก็ห้าอุเบกขาวางเฉยจิตไม่ฟุ้งซ่าน เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกต มีว่าหู หูเรายังดีอยู่ ได้ยินเสียงทุกอย่างเขาคุยกันเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินเขาด่ากันเราได้ยิน ไม่ว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัธยาศัย อย่างนี้เป็นปฐมฌาน เบื้องต้นเอาแค่นี้พอแล้วต่อไปอันดับที่สอง การฝึกมโนยิทธิ เป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกัน จะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะวิชาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้น นรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เปรตอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็น เทวดาพระนางฟ้าพรหมอยู่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เมื่อพระนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้ มีวิชาสาม ถ้าอภิญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นการฝึกมโนมยิทธิเราทั้งเห็นทั้งไปได้ที่เป็นอภิญญา ถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติได้มโนมยิทธิก็ถือว่าได้กำไรมาก เพราะว่ารู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัย แล้วก็จงอย่าประมาทตัวเอง จงอย่าคิดว่าดีแล้ว เพราะถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกี มันยังไม่พ้นนรก ยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะลงนรกอยู่มาก เมื่อต้องทำตัวถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหว พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันมีอะไรไม่มาก หนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย ทุกคนต้องตายแน่ แต่ที่นั่งนี่ใครจะตายก่อนกัน ทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมด ที่จะตายช้าตายเร็วด้วยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเข้าไว้ คือเราไม่ต้องการลงอบายภูมิ นั่นก็จะได้ก็สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้ทรงตัวเรียกว่าเข้าถึงไตรสนาคม แล้วก็ประการที่สามทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวันเลยนะ ถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาบันขั้นหยาบใช้ได้แล้ว ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันได้ บาปเก่าๆที่เราทำไว้แล้วไม่สามารถจะให้ผลได้ คือหมายความว่า คือแม้เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์ เราเคยลักทรัพย์ เคยประพฤติผิดในกาม เคยพูดมุสาวาทเคยดื่มสุราเมรัย ทั้งหมดนี่เป็นบาป แต่เมื่อเราเข้าถึงพระโสดาบันแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้ เอาลงอบายภูมิไม่ได้ ตอนนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ย ทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหม ใครคิดว่าไปได้ยกมือที่ ถ้าหวังว่าไปนิพพานได้จิตใจก็ตั้งไว้ในความดีอันไปได้แน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนได้มโนมยิทธิได้มีกำไรมาก ถ้าหวังนิพพานจริงๆตอนจะหลับ พุ่งใจไปนิพพานก่อน ตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกพุ่งใจไปนิพพานก่อนแค่นี้เองพอ แต่ถ้าคิดว่าจะไปนิพพานไม่ได้ เราก็จะย่องย่องไป ย่องย่องไปสถานที่สถานดีไหม คราวนี้ไม่ใช้ตาข่ายทีนะ ใช้ผ้าใบรองรับเลย เมื่อเร็วๆนี้หลังจากหล่อองค์ปฐมเสร็จ แล้วก็ล้างท้อง ล้างท้องมีอาการผิดปกติ พอล้างท้องมาแล้วพระท่านอยู่ด้วยแล้วท่านก็ไปหมดแต่ปกติล้างท้องแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่วันนั้นมันเกิดเป็นพิเศษ เปิดเครื่องแอร์สามตัวไม่เย็นเปิดพัดลมอีกสามตัวก็ไม่เย็นมันปวดท้องมาก แล้วประเดี๋ยวก็เดินเข้าส้วมไอ้เดินก็จะเดินไม่ไหว ตอนเวลาสองทุ่มพอนุชเอายาขึ้นไปให้ตามเวลาที่หมอสั่ง เธอเห็นเข้าก็ถามว่าพระไม่อยู่แล้วบอกพระท่านไปแล้วเพราะว่า ตามธรรมดานะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านก็เลยไม่ห่วง อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอจะบอกจะอยู่เป็นเพื่อนบอกจะอยู่เลยเป็นผู้หญิง ไปข้างล่างถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมากก็จะโทรศัพท์ลงไป พอเธอกลับไปแล้วก็มานั่งนึกในใจว่าเราเดินก็ไม่ไหว ท้องก็ปวดมาก อากาศก็ร้อนจัด เปิดแอร์สามเครื่องมันก็มันไม่เย็น เปิดพัดลมไปสามตัวก็ไม่เย็น ก็แสดงว่าร้อนใน อาการร้อนในอย่างนี้สมัยโบราณนะเขาบอกไฟธาตุแตกตายนี่ไฟธาตุมันไม่แตกมันลุก ก็กลับมานั่งที่เตียงสองทุ่มครึ่ง ก็มานึกในใจว่าถ้าห่วงขันธ์ห้าแบบนี้จะเอาอะไรดีกับเราเกิดขึ้น ไม่มีความหมาย เลิกห่วงกันดีกว่า มันอยากจะตายก็เชิญตายเรื่องตายเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา ก็เอนตัวลงนอน มันก็เริ่มปวดท้องใหม่ปวดเสียดมาก ก็เลยบอกว่ามึงอยู่เนี่ยกูไปแล้วเว้ย ไม่หนีไปเฉยๆนะ ไม่หนีไม่ลามาเฉยๆ ก็เลยหนีไป หนีไปบ้านใหม่ ก็ไปพบพระพุทธเจ้าที่ท่านหลายองค์ พบเยอะ ท่านนั่งเป็นประธานองค์ปฐมเป็นประธาน ท่านถามว่าหนีเข้ามาเลย บอกไม่หนีครับผมมาบ้านผม ท่านบอกว่าโอกาสยังไม่ถึงบอกไม่เป็นไรผมพักก่อน ถ้าเจ้านั่นมันยังมีลมหายใจอยู่ผมจะกลับ แต่ถ้าเจ้านั่นไม่มีลมหายใจผมไม่กลับ ก็เลยไปนั่งคุยกับท่าน ท่านก็คุยด้วย พอคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่า เมื่อสร้างมณฑปฉันเสร็จ แล้วปีหน้าบรรจุพระบรมธาตุที่เกศฉัน แล้วปีโน้นคำว่าปีโน้นหมายถึงสามเจ็ดนะ ให้หล่อพระศรีอาน ถามว่าทำไมจึงต้องหล่อพระศรีอาน ท่านบอกว่าทองเลยเขาถวายมาเพื่อหล่อฉันนะมันยังไม่หมด ก็บอกว่าเอามาหมดแล้วครับ ถ้าบอกยังไม่หมด มันยังมาไม่ถึง ก็เป็นความจริง เวลานี้ทองส่งไปทางไปรษณีย์เกือบกิโล เกือบกิโลนะ แต่ทองมาหลายกิโลนะหลายสิบกิโลมาไกลอย่างขอนแก่นในเชียงใหม่เนี่ย ก็เป็นว่าท่านสั่งให้หล่อพระศรีอาน ก็ถามว่าจะหล่อแบบไหนท่านก็เรียกพระศรีอานมา พระศรีอานมาความจริงพระศรีอานในสีท่านสวยมากแสงสว่างมากมีหลายสี เคยเห็นไหม สีเยอะนะพระศรีอานนี่นะ สวยมากสว่างมากด้วย ก็ถามว่าถ้าจะหล่อท่าน สมเด็จสั่งให้หล่อท่านให้หล่อแบบไหนทำแบบให้ดูที่ ท่านก็ยืนขึ้น แต่ว่าเครื่องแบบทั้งหมดเป็นชุดสีขาวใสหมด ก็บอกว่าตามธรรมดาท่านไม่ใช่ชุดสีใสท่านมีหลายสี ทำไมทำแบบนี้ท่านบอกเป็นการตัดกิเลสเรื่องสี เป็นความพอใจของท่านนะ เพราะว่ามือขวาถือจักร มือซ้ายถือพระขัน แต่ความจริงเคยเห็นทุกครั้งไม่เคยเห็นจักรไม่เคยเห็นพระขันแต่วันนั้นท่านทำให้ดู ยืนเหยียดแขนตรงธรรมดาไม่ใช่ตั้งท่ารบ ถามว่ามีจักรมีพระขันไว้ทำไม เพราะถ้าคนกิเลสหนาต้องใช้จักร คนกิเลสบางก็ใช้พระขันรูปบางเคาะบาง อย่างที่พระเจ้าเทศกันแรกเทศกับอาจารย์เทศธรรมจักรใช่ไหม คณาจารย์เนี่ยต้องเทศมาก ไม่งั้นเขาหามีความรู้น้อยเขาเขาไม่เชื่อ ถ้าคนที่ไม่เคยศึกษามาเลยก็เรียกว่ารู้น้อยๆพอ เทศน้อยๆพอฟังได้ แต่ท่านท่านเทศกับว่ากะลิบอกว่ากะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นธรรมะ แล้วกะลิก็ได้พระอรหันต์ นี่พระอธิอานก็ต้องทำภาพไปดูแล้วก็ถามว่า พระเจ้าท่านก็ฝากว่าคนของฉันก็ดี คนของลูกชายของฉันก็ดี ถ้าไปนิพพานไม่ได้ขอฝากด้วยนะ พระอธิอานท่านก็ย้อนมาบอกผมก็ฝากคนของผมด้วยครับ ไม่รู้ใครฝากใคร คนของผมเวลานี้มีหลายแสนคน เฉพาะที่ประเทศไทยนะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็หลายคนเยอะ ที่เขาไม่มาก็มีนะ ก็ถามว่าถ้าจะเกิดทันศาสนาท่านทำยังไง ท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าเขาต้องการเกิดให้ทันสมัยผม แล้วก็บรรลุสมัยนั้นให้ปฏิบัติตามนี้คือหนึ่ง รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ ในการที่สองทรงกบฏกำหนดสิบบริสุทธิ์ ทั้งสองอย่างนี้ทั้งวันปกติและวันพระทุกวันนะ ศีลห้ากบฏสิบก็บวกกันแล้วเป็นสิบเอ็ด กำหนดสิบทางกายมีสามหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม ก็ขอด้วยศีลห้าอีกข้อหนึ่งคือไม่ดื่มสุราและเมรัย เป็นสี่นะ ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ในเมื่อเขายังไม่บอกให้เราไม่ต้องการ ประการที่สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่อาฆาตมาตร้ายใครไม่จองล้างจองผลาญใคร ประการที่สาม สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้า ปฏิบัติในศีลห้ากบฏสิบให้ครบถ้วน ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตาย ถ้าตายก็ไม่ลงนรก เมื่อเกิดเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมก็มีอำนาจวาสนาบารมีมากมีมเหสขามากคือมีฤทธิ์มาก และเมื่อเกิดสมัยผม ผมเทศเพียงแค่หัวข้อย่อๆอย่างก็เทศกับวักกะลิเมื่อกี้นี้นะ ถ้าวักกะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต แค่นี้เขาจะบรรลุมรรคผลทันทีเป็นโอคติตัญญู นี่ถ้าหย่อนลงมาบางท่าน ตั้งใจรักษาศีลห้าครบ กบฏสิบครบ แต่ครบมั่งรั่วมั่ง บางครั้งก็เผลอใช่ไหม ส่วนใหญ่รักษาได้โดยดีแต่ว่าบางครั้งก็เผลอไป อย่างนี้เป็นวิปติตัญญู อธิบายเป็นแค่หัวข้อยังเข้าใจไม่พอ ต้องอธิบายนิดหน่อยจึงเข้าใจอย่างพยศ พยศที่ฟังเทศจากพระเจ้าจบแรกสั้นๆเป็นพระโสดาบัน พอพ่อไปพระเจ้าเทศซ้ำกันในอีกครั้งหนึ่งเป็นพระอรหันต์ ถ้าถ้าบางคนไม่สามารถจะรักษาวันปกติได้ดี ก็ให้ตั้งใจรักษาวันพระ วันปกติบกพร่องบ้างไม่เป็นไรแต่วันพระต้องเต็ม เฉพาะวันพระนะ วันพระต้องเต็มทุกอย่าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบางคนมีความจำเป็นต้องทำบาป เพราะอะไรไหม อย่างพวกค้าขายเนี่ยมีความจำเป็นมากต้องโกหก บางคนก็มีอาชีพเป็นปาณาติบาตเขาจำเป็นต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้ถือว่าอาชีพมีความจำเป็นจะไม่ทำแบบนั้น มันก็ไม่มีจะกิน แล้วว่าข้อไหนรักษาได้ให้ทรงไว้ ข้อไหนรักษาไม่ได้มันจำเป็นอาชีพก็ทำไป แต่ว่าวันพระต้องเต็ม เฉพาะวันพระนะ ต้องมีศีลห้าด้วยกำหนดสิบด้วยครบถ้วนจะบกพร่องไม่ได้ อย่างนี้เป็นนัยยะ ท่านบอกว่าถ้าเกิดในศาสนาผม พวกนี้เทศครั้งหนึ่งสองครั้งยังไม่รู้เรื่อง ถ้าเทศสามสี่ครั้งเก็บเล็กเก็บน้อยก็เป็นพระอรหันต์ได้ รวมความว่าทุกคน ถ้าไม่มั่นใจว่าจะไปนิพพานได้ในชาตินี้ ให้ตั้งใจไว้จุดหนึ่งว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้เราต้องการ หากว่าเราไม่ไม่ไม่สามารถไปนิพพานได้เราจะไปสถานทันสถานพระศรีอาน นี่ก็เลยถามท่านต่อไปอีกนิดหนึ่ง ถามท่านบอกว่าพระฎีกาจารย์ทั้งหลาย เห็นว่าในสมัยของท่านมีต้นกระประพฤกษ์ คนจะอยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปสอยที่นั่น มีเชือกดึงให้หล่นออกมาจริงไหมท่านบอกไม่จริง ถามว่าแล้วจะรวยได้ยังไงจะสวยได้ยังไง ท่านบอกคนที่มีศีลเป็นเหตุให้เกิดความสวย มีศีลห้ากรรมสิบนี่สวยทุกคน ประการที่สองขโมยไม่มี เพราะทุกคนรักษาศีลรักษาศีลข้อที่สองได้ ประการที่สามคนไม่ดื้อด้านเพราะรักษาศีลข้อที่สามได้ ประการที่สี่พูดจริงทำจริงทุกอย่างวาจาเพราะเพราะรักษาศีลข้อที่ห้าได้ แล้วก็คนทุกคนจะไม่ปวดศีรษะจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าจะไม่เป็นโรคบ้าเพราะเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่จะทันศาสนาผมต้องมีทานบารมีนำหน้า อย่างถวายสังฆทานเป็นต้น คนที่ถวายสังฆทานแม้แต่ครั้งเดียวก็เป็นมหาเศรษฐี อย่างพวกเราโอ้โห ก็เป็นว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หากว่าทุกท่านและหลายท่าน ที่คิดว่าจะไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้แต่ตั้งใจไว้ก่อน มันไม่แน่นัก เพราะการไปนิพพานไม่ใช่ของยากเกินไป ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนัก แล้วแน่นอนไม่ได้เพราะทุกคนฟังอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปวดความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ฟังจนชิน แล้วฟังมาอยู่เสมอว่าการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าก็ตามมีความสุขไม่แน่นอน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีต้องกลับมาเกิดใหม่ เราต้องการนิพพาน จิตถ้าต้องการนิพพานวันนิดคิดว่าเราจะไปนิพพาน จิตก็เริ่มสร้างความดี เมื่อบุญเราก็ทำทานเราก็ให้ศีลก็รักษาภาวนาก็เจริญ ขณะที่จะตายบุญรวมตัวกัน ตอนนั้นไม่แน่นอนนัก ให้เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระอรหันต์เห็นพระพุทธเจ้า เกิดเบื่อหน่ายความเกิดขึ้นมาในเวลานั้น ว่าการป่วยของเรามีแต่ความทุกขเวทนาอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก ถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้ทุกคนจะไปนิพพานทันที แต่ว่าบังเอิญมันไม่คิด ก็หวังตั้งใจว่าเราจะไปทำศาสนาพระศรีอานใช่ไหม ที่ตอนนั้นน่ะช้อนกันหนักต้องใช้ ใช้ผ้าใบ ไม่ใช่ตาข่ายแล้วนะ ก็รวมความว่า หลังจากนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวางไว้สองจุด กันพลาด ว่าชาตินี้เราจะไปนิพพาน ถ้าเราไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้เราจะไปทันทันศาสนาพระศรีอาน ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก่อน แต่นี่ท่าน ท่านชี้แจงมาเองนะฟังมาเอง ไอ้ที่ว่ารวยรวยนะรวยแน่เพราะทานบารมี ถ้าคนสมัยนั้นสวยสวยแน่เพราะศีลบารมี คนสมัยนั้นไม่มีไม่มีโทษทางทรัพย์สิน ไม่มีภัยทางทรัพย์สินเพราะรักษาศีลข้อที่สองได้ คนสมัยนั้นไม่ดื้อด้านอ่อนโยน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะรักษาศีลข้อที่สามได้ คนสมัยนั้นพูดเพราะรักษาศีลข้อที่สี่ได้ คนสมัยนั้นไม่ปวดศีรษะไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่บ้าเพราะไม่กินเหล้าเมายา ไอ้ที่กินแล้วก็แล้วไปจะตามนึกถึงมันนะ ตั้งใจตามนี้นะญาติโยมนะ ชักเหนื่อยแล้วสิ ขอให้หาพระดีกว่าตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานนะ